ส่วนในเรื่องของ Your News นะครับข่าวของคุณไปดูกันวันนี้ซุปเปอร์หุ่นยนต์คืออะไร แน่นอนนะครับก็เป็นหุ่นยนต์ไฮเทคนะครับที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับคุณผู้ชมจากการที่เห็นภาพนี้เนี่ยเหมือนเป็นการทดสอบในเรื่องของสมรรถนะของหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยในเรื่องของการยิงปืนนะครับ ต้องมาดูกันนะครับเวลายิงปืนเนี่ยเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้เนี่ยเขายิงแม่นนะครับคุณผู้ชมดูฮะ เนี่ยเห็นไหมเป้าไม่พลาดนะครับเล็งไม่ถึงสามวินาทียิงเป้าเนี่ยเป้าไหนก็พลาดแม้ว่าจะโดนถีบจากด้านหลังนะครับล้มขึ้นมาเนี่ยก็ไม่โกรธมนุษย์นะครับก็ยังยิงเป้าอยู่เหมือนเดิมตามคำสั่งที่ได้กำหนดโปรแกรมไว้นั่นเองนะครับจะแกล้งมันให้มันหมุนมาหลายครั้งหลายคราวให้มันมึนมันจะมึนไหมมันไม่มึนเพราะมันถึงเวลามันยิงเป้ามันก็ยิงไม่ไม่พลาดนะคุณผู้ชม เอาลูกบอลเขวี้ยงใส่หัวมันมันก็ไม่ทำร้ายไม่ทำอันตรายคนนะครับก็ยังทำลายในสิ่งที่เป็นเป้าที่มันถูกโปรแกรมไว้นั่นเองนะครับเห็นไหมฮะเขาพยายามเอาถังไปเขวี้ยงไปขวางมันให้มันสะดุดให้มันล้มมันไม่โกรธคนนะคุณผู้ชมเห็นไหมแม้กระทั่งคนที่ไปยืนอยู่ข้างๆเป้าเนี่ยมันก็ไม่ยิงนะครับมันยิงเป้าอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยมันถูกโปรแกรมไว้นะคุณผู้ชมเนี่ยฮะ ทางเจ้าหน้าที่เขาพยายามก่อกวนหรือพยายามกระโดดจะถีบจะผลักจะทำรบกวนสมาธิหรืออะไรเนี่ยนะฮะเห็นไหมฮะ มันก็ไม่ทำอันตรายคนเลยครับ นี่แหละครับก็ยิงมันก็ไม่ยิงนะครับแม้ว่าคนเขาจะยิงสวนไปมันก็ไม่ยิงเพราะมันถือว่าเป็นการถูกโปรแกรมไว้นะครับคุณผู้ชมว่าไม่ให้ยิงมนุษย์ให้ยิงสิ่งที่ต้องโปรแกรมไว้นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นอาวุธชนิดไหนประเภทไหนดูนะฮะ อ่ะและสองหุ่นนี้นะฮะมันจะมีเป็นเป็นมนุษย์จริงๆแล้วก็เป็นหุ่นที่ทดสอบมาเนี่ยนะครับสุดท้ายก็ไม่ยิงมนุษย์นะครับก็ยิงนี่ฮะเป็นหุ่นจริงๆ เนี่ย ก็ถือว่าเป็นหุ่นยนต์อัจฉริยะมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมที่เรียกได้ว่า ยิงคนจริงๆไม่ยิงแต่คนจริงๆที่อยู่ข้างก็สะดุ้งเหมือนกันนะครับเพราะด้วยแรงความดังของตัวเสียงปืนนั่นเองนะครับ
WeRnews ข่าวในมือคุณ